สำนึกแห่งความสำเร็จ สำนึกแห่งความสำเร็จ ก่อนที่ผมจะ กล่าวถึงรายละเอียดของหนังสือเล่มนี้ คุณควรจะต้องรู้ก่อนว่า ในเวลา ที่ความร่ำรวยเริ่มต้นเข้ามาหาคุณนั้น มัน จะมาอย่างรวดเร็วและมากมายจนคุณต้องประหลาดใจว่าความมั่งคั่งร่ำรวยไปซ่อนตัวอยู่ที่ไหน จึงปล่อยให้เวลาผ่านไปอย่างไร้ค่านานหลายปี นี้เป็นความจริงที่น่าอัศจรรย์ใจ เพราะมันต่างจากการที่คนส่วนใหญ่เชื่อว่าความร่ำรวยต้องมาจากการทำงานหนักและยาวนาน เมื่อคุณเริ่มที่จะคิดแล้วรวย คุณจะสังเกตเห็นว่าความมั่งคั่งร่ำรวยนั้นเริ่มต้นด้วยสภาวะจิตใจ ด้วยเป้าหมายชัดเจน และด้วยการที่เราแทบจะไม่ต้องทำงานหนักเลย สิ่งที่คุณต้องรู้คือวิธีที่จะเข้าถึงสภาวะจิตใจที่จะดึงดูดเงินทองเข้ามา ผมจึงได้ใช้เวลาถึง ยี่สิบห้า ปี เพื่อศึกษาหาคำตอบนั้น เนื่องจากผมเองก็เป็นคนหนึ่งซึ่งต้องการจะรู้ว่า คนรวยเขามีวิธีสร้างความมั่งคั่งร่ำรวยได้อย่างไร สิ่งที่คุณจะได้เรียนรู้ก็คือ ทันทีที่คุณจับปรัชญาของหลักการเหล่านี้ได้ และเริ่มนำหลักการนี้ไปใช้ ฐานะทางการเงินของคุณจะเริ่มดีขึ้น ทุกๆสิ่งที่คุณจับต้องจะเริ่มแปรเปลี่ยนเป็นทรัพย์สิน และผลกำไรฟังแล้วดูเป็นไปไม่ได้ใช่ไหม แต่เปล่าเลย หนึ่งในความอ่อนแอของของคนส่วนใหญ่ก็คือความคุ้นเคยกับคำว่าเป็นไปไม่ได้ เราล่วงรู้กฎเกณฑ์ทุกอย่างที่จะทำให้มันไม่ได้ผล เรารู้ทุกสิ่งที่เป็นข้อจำกัด หนังสือเล่มนี้เขียนขึ้นมาสำหรับคนที่แสวงหากฎ แห่งความสำเร็จและเต็มใจที่จะเสี่ยงเดิมพันกับมัน ความสำเร็จจะอยู่กับคนที่มีจิตสำนึกแห่งความสำเร็จเท่านั้น ส่วนความล้มเหลวก็จะอยู่กับคู่กับคนที่ยอมให้ตัวเองจมอยู่ในสำนึกแห่งความล้มเหลว วัตถุประสงค์ของหนังสือเล่มนี้คือ ช่วยให้คุณเรียนรู้ศิลปะแห่งการแปรเปลี่ยนจิตจากจากสำนึกแห่งความล้มเหลว ไปอยู่ สู่สำนึกแห่งความสำเร็จ ความอ่อนแออีกหนึ่งก็คือนิสัยชอบวัดสิ่งใดหรือผู้ใดก็ตาม โดยใช้ความรู้สึกและความเชื่อของตัวเอง บางคนที่อ่านหนังสือเล่มนี้แล้วรู้สึก ว่ายากที่จะเชื่อว่าตนเองสามารถที่จะคิดแล้วรวยได้ ก็เพราะนิสัยในการคิดที่จะจมอยู่กับความยากไร้ ทุกข์ยาก ล้มเหลว และพ่ายแพ้ ความคิดแบบนี้ช่วยย้ำเตือนผมถึงชายผู้ซึ่งมาจากประเทศจีน เพื่อมาเรียนที่มหาวิทยาลัยชิคาโก วันหนึ่งอธิการบดีฮาเบอร์ได้พบกับชายหนุ่มผู้นี้ที่มหาวิทยาลัย และหยุดพูดคุยด้วยสองสามนาที อธิการบดีถามว่า คุณประทับใจลักษณะของคนอเมริกันที่ตรงไหนมากที่สุด นักศึกษาตอบว่า อาจจะเป็นมุมมองของพวกคุณที่แตกต่างจากคนอื่น มันคือเรื่องของทัศนคติและนิสัยนั่นเอง ถ้าคุณสร้างนิสัยในการมองชีวิตตามทัศนคติของตัวคุณเอง คุณอาจผิดพลาด เพราะเชื่อว่าข้อจำกัดต่างๆในตัวคุณได้ถูกตัวเองประเมินแล้วว่าเป็นข้อจำกัดจริงๆ